ครับน้ำแค่นี้นะครับ ก็กำไรเต็มสวนนะครับ น้ำ ในฝาในเนี่ย ฝาใน บรรจุประมาณ8ซีซีไม่เต็มนะครับ ก็ประมาณ5 ถึง 7ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ทำให้ทุเรียนดกนะครับ แล้วก็ โรครากเน่าโคนเน่า โรคราสีชมพูแล้วก็เพี้ยต่างๆนะครับ ลดลง ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ ได้ผลดีนะครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
สินค้าตัวนี้ชื่อ RD2551 นะครับ RD2551 ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มาแรงนะครับตอนนี้ได้รับ การยอมรับจาก ชาวสวนและ ผู้สนใจเป็นจำนวนมากนะครับในประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นยังส่งไป มาเล แล้วก็พม่าลาว ประเทศอื่นบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับ ในการเพิ่มผลผลิตแล้วก็เป็น ปัจจัยการผลิตพืชที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในเกษตรอินทรีย์ได้ผลดี เกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้นะครับ เพียงแต่ หา ปัจจัยที่สามารถทำได้นะครับก็ RD251 สามารถทำได้แล้วนะครับเกษตรอินทรีย์ก็ สมาคมหรือว่าชมรม หน่วยงานต่างๆที่มุ่งเน้นเกษตรอินทรีย์ก็ ขอเชิญ มาทดลองซื้อหา RD251 นะครับผมดร.Gon Sukkasem นะครับก็ มาจากภาคการเกษตรตั้งแต่ เด็กๆเลยนะครับอยู่ในภาคการเกษตรเรียน เกษตรมานะครับก็ กลั่น ปัญญากลั่น การคิดค้นวิจัยมา สุดท้ายแล้วก็มา ทำงานวิจัยที่เกษตรศาสตร์ Bangkhen นะครับทำ ข้าวหอมมะลิของประเทศไทยนะครับให้เพิ่มผลผลิตได้ ธรรมดาพืชผลทางการเกษตรจะเพิ่มได้ประมาณสัก 25% 26% นี้ก็เก่งแล้วนะครับแต่ การเพิ่มผลผลิตทางสายพันธุ์เนี่ยสามารถทำได้ 56% นะครับ แต่ตัว RD251 เนี่ย น่าอัศจรรย์นะครับตัวนี้ชาวบ้านเคย ส่งข้อมูลมา บางท่าน 100% เลยนะครับ เท่าตัวเลยเคยได้200ก็ได้400เคยได้250ก็ได้500นะครับ ในจำนวนกิโลกรัมต่อไร่นะครับที่บุรีรัมย์แล้วก็ สอดคล้องกับงานวิจัยที่ผมทำนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็มี พวกทุเรียน มาแรงมากนิยมเอาไปใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนแล้วก็ ไปแก้ไขปัญหาแก้วมังกรที่เป็นราสนิมนะครับ ก็เป็นตัวหลัก ในการทำเกษตรของไทยนะครับ น่าจะ เป็นตัวที่สามารถ ส่งออกในต่างประเทศได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะ ไปเกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมของ สิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ก็ เพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถทำให้ท่านรวย ได้จริงนะครับเป็นงานที่อยู่บนพื้นฐานของ ความสมดุลทางธรรมชาตินะครับ เพราะว่าผลิตมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับก็ มีความสมดุลทางในการ แหล่งที่มาต่างๆ ก็จะมีมาจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไป อยู่ในพื้นที่ที่มี อะไรนะ เขาเรียกว่าพื้นที่ที่มีสารเคมีหรือว่า เสื่อมโทรมนะครับเพราะว่าผึ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ในป่าเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็จะไปเลือกแหล่งที่การเลี้ยงผึ้งที่ ภาคเหนือนะครับก็เป็นแหล่งที่ปลอด สารเคมีโดย 100% นะครับ ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จาก แหล่งธรรมชาติที่มาจากภาคการเกษตรนะครับ ก็มี ผู้ที่สนใจแล้วก็ได้ผลแล้วยอมรับ นับล้านนะครับตอนนี้ก็ เป็นการ สวัสดีปีใหม่นะครับก็เลยคิดกันว่า ปีใหม่นี้จะให้อะไรกับเกษตรกรนะครับเพราะว่ามี เขาเรียกว่า มีเครือข่ายเยอะนะครับก็เลยมีการ โปรโมชั่นนะครับ เป็นซื้อหนึ่งลังนะครับก็แถม2ขวดนะครับ นอกจากนั้นก็ จะแถมตัวนี้คงจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับก็เป็น เขาเรียกว่า อีมูนนะครับอีมูนนี่ก็ ล้อเลียนมาจาก immunity นะครับเป็นสารเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย ก็ organism บวก นมผึ้งนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ผึ้งอื่นเข้าเป็นส่วนประกอบนะครับ ทำให้ได้เกิดกรดอะมิโนที่มีพลังงาน สามารถแลกเปลี่ยนประจุนะครับเป็นพลังงานอิเล็กตรอน ทำให้ อาหารต่างๆย่อยสลายหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีทำให้เกิดออกซิเจนในร่างกายทำให้เกิดการแตกตัว ขับ สารเคมีออกจาก น้ำในร่างกาย ยกตัวอย่างอย่างเลือดน้ำเหลืองหรือ น้ำที่เกี่ยวข้องนะครับในร่างกายก็จะ ถูก ขจัด พวกสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกจากร่างกายทำให้เซลล์ได้รับสารอาหารแล้วก็มีออกซิเจนมากขึ้น ในระบบ ของเลือดก็สามารถตรวจสอบ ในวงการแพทย์ได้นะครับเครื่องมือแพทย์ตรวจคุณภาพเลือดได้หลังจากได้ดื่มไปแล้ว สักเดือน2เดือนนะครับวิธีใช้นะครับตัวแถมเนี่ยก็ราคาประมาณ500 บาทต่อขวดนะครับ วิธีใช้ก็หยด เพียง5หยดนะครับ ในขวดน้ำ หรือว่าในแก้วน้ำ ง่ายๆนะครับโดยประมาณนะครับก็ หลังจากที่เขาลงไปในน้ำแล้วถ้าทิ้งไว้ก็จะเกิดฟองเล็กๆเกาะ แก้วน้ำละเอียดเหมือนกำมะหยี่นะก็มีการแตกตัว นะครับก็สามารถดื่ม พอดื่มเข้าไปก็ มีกลิ่นธรรมชาติ นิดหน่อยนะครับสีของอีมูนก็เป็นสีเหลืองอำพันนะครับ ครับ สำหรับตรวจสอบใน เคมีในตัวของผลิตภัณฑ์นะครับก็มีการตรวจสอบนะครับในห้องปฏิบัติการนะครับ ก็มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ ก็ต่ำที่สุดนะครับแทบไม่มีเลยนะครับ ทั้งจุลินทรีย์ก่อโรคแล้วก็โลหะหนักนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับเรามีการผ่านความร้อนพาสเจอไรส์ ฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ หวังว่า ทุกท่านคงจะ ได้รับ ของสมนาคุณในปีใหม่ นะครับถ้ามีการสั่งเข้ามานะครับสั่ง1ขวด ได้ อีมูน1ขวดนะครับ สั่ง6ขวด ก็มีการแถม RD 251 1ขวดนะครับ ถ้าสั่งเป็นลังเลยก็ได้2ขวด ก็ได้ RD 2551ครึ่งโหลก็ได้6ขวด 1ลังก็ได้12ขวดนะครับก็มูลค่าเยอะอยู่นะ ประมาณสัก 6,000 นะครับสำหรับอีมูน ก็เป็นการคืนกำไร นะครับให้เครือข่าย หรือว่าลูกค้านะครับ ก็ รีบๆหน่อยนะครับ จะหมดเขตประมาณวันที่ 11 มกราคม 2565 นะครับ ก็ ของดีมีน้อยนะครับก็ สั่งเข้ามานะครับ สำหรับบริษัทแล้วเมื่อก่อนชื่อบริษัทกรวัน farm นะครับเป็นชื่อของตัวเองนะครับ รอเรียนมาจากดร.กรสุขเกษมนะครับ กรวัน farm นี่คงจะไปเป็นชื่อของไร่ ซะมากกว่านะครับก็จะทำ เป็นไร่ที่ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็จะขยายผลิตภัณฑ์ผึ้งแล้วก็มียางพาราแล้วมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับก็จะเป็นชื่อไร่นะครับ โดยภารกิจและบทบาทแล้ว เราเหมาะที่จะเป็นชื่อ เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันมากกว่าก็เลยตั้งเป็นชื่อเก่านะครับก็เป็นอิมมูนซินเนยีนะครับ บริษัทก็จะ เป็นบริษัทที่วิจัยเกี่ยวกับ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ เขาเรียกว่าพลังภูมิคุ้มกันนะครับ ซินเนยีก็พลังนะครับ immunity ก็เป็น ภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทาน พูดถึงพืชก็เป็นภูมิต้านทาน นะครับต้านทานโรคและแมลงนะครับก็สามารถทำได้ก็เลยเหมาะสำหรับชื่อนี้ แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์สำหรับ คน หรือว่าความงามต่อไป ก็เกี่ยวกับ ถ้าพูดถึง สุขภาพก็คงจะเป็น immunity นะครับภูมิคุ้มกัน สำหรับ ผิวก็คงจะเป็น ภูมิคุ้มกันผิว ทำให้ผิวสวยนะครับในโอกาสข้างหน้านะครับอันนั้นยังไม่ได้ทำนะครับแค่ RD 251 ก็คงจะทำให้ดีซะก่อนนะครับแต่ว่าพอดีเราทำงาน วิจัยแล้วก็มีผลงาน ที่ ได้ผลก็เลย นำมาแจกเป็นรูปของ ผลิตภัณฑ์สำหรับคนนะครับ เดี๋ยวจะมี ผู้ เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่นะครับมาสวัสดีปีใหม่ ด้วยนะครับ ปีใหม่ 2022 นี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ของตัวเอง ปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในยุคนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักก็ คงจะไปได้ถ้ากำลังใจดีนะครับผมดร.Gon Sukkasem นะครับก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุข โดยทั่วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแดง RD 2551 นะคะ สวัสดีปีใหม่กับท่านพี่น้องเกษตรกรทุกคนค่ะ ซึ่งดิฉันเองได้ทำงานอยู่ กับบริษัท RD 2551 ผลิตภัณฑ์ ที่พี่น้องเกษตรกร ได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยค่ะ ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ รู้สึก ว่ามีสุขภาพดี มีความสุขค่ะ ใน วาระขึ้นปีใหม่นี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก โปรดเมตตา อวยพรให้ท่านพี่น้องเกษตรกร ทุกท่านทุกครัวเรือน ทุกสาขาอาชีพ ขอให้พี่น้อง ทุกท่านนะคะ ทั่วประเทศไทยที่ใช้ RD 2551 ก็ดี และไม่ได้ใช้ก็ดี ขอให้พรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่าน ได้พบแต่สิ่งที่ดี มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแอด RD 2551 ใกล้วาระดีถีขึ้นปีใหม่ พศ 2565 นี้ ขออำนวยอวยพรให้ชาวเกษตรกรทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิด สิ่งหนึ่งประการใดขอให้พลันสำเร็จสมปรารถนาทุกๆประการนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รถ RD 2551 นะคะ ก็ รถทำงานอยู่ที่บริษัทกรวัน farm นี้มาเป็นระยะเวลาเกือบ 2 ปีนะคะ อยู่แผนก จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าทุกท่าน ที่สั่งสินค้ามานะคะ แล้ว รถก็มีเบอร์โทรนะคะ 0893571497 นะคะ ไว้ให้บริการ สำหรับเกษตรกรหรือว่าลูกค้าที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็ติดต่อมาที่รถก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ แล้วในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้เกษตรกรหรือว่าทุกท่านทุกสาขาอาชีพนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุข ค่ะ รถอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ฝ่ายบริการจัดส่งสินค้าให้อย่าง รวดเร็วทันใจนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ แล้ววาระดิถีขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้สั่ง RD 2551 มา มีโปรโมชั่นนะคะ ก็จัดส่งอีมูนให้กับท่านนะคะ เพื่อสุขภาพทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุข ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ 2565 และตลอดไปนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิวัฒนพนิชนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ปี 2565 นี้ก็ขอให้เกษตรกร ผู้ที่ใช้ RD 2551 มีแต่ความสุข มีแต่ความร่ำรวย มีผลผลิตที่สุดยอดเพราะหลังจากใช้ RD ไปแล้วนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ ขอให้รวยรวยรวยนะครับ สาธุครับให้รวยรวยรวยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอฟนะครับทำงานอยู่ที่ Immune Synergy ที่นี่นะครับ ปกติทำงาน ทางด้านฝ่ายเทคนิคนะครับ ไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้องเท่าไหร่ แต่ด้วยในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ก็อยากจะขอมาอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ ว่าถ้าใคร ทำ farm แล้วประสบความสำเร็จก็ขอให้แบบมีความเจริญยิ่งๆขึ้นไป ให้ผลผลิต แบบ ท่วมท้นนะครับ มีเงินเหลือใช้ มีทุกอย่างดีหมด สิ่งแวดล้อมดี ทุกคนสุขภาพดีครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ everyone. I want to wish all of you a Merry Christmas and Happy New Year. I'm from Immune Synergy. We are the company based in Thailand, which produce fertilizer for the farmers based only in Thailand. But if overseas neighbor countries, you are interested in our product, you can contact me, and we will place the mobile phone below for you to contact us. We are based in Thailand. If you would like to come visit us, you can come to Bangkok, and we will provide a mobile phone for you. And what this product do for the farmers is that is increase the productivity for the yield in your field, in the farmer's field. Mostly is the fruit, such as durian and dragon fruit. But the rice field also recently we are trying to increase the yield as well. And the productivity that we have tested is increased over 40% for the yield itself. And immune for the plant also increased, which is reduce the pesticide in the field as well, and the health of the farmers also improve because we avoid to use most of the chemical. So once again, Merry Christmas to everyone. I wish you all happiness and wealth. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชอรี่นะคะ ก็ ในฐานะเป็นตัวแทนของบริษัทนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายผลิต ฝ่าย ขนส่ง หรือฝ่ายออกไปนอกสถานที่ หรือว่าฝ่ายตัวแทนทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เกษตรกร ท่านที่ใช้ RD2551 หรือ ท่านที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็อยากแนะนำให้เกษตรกร ที่กำลังดูอยู่ แล้วก็สนใจหรือมีความลังเลอยู่นะคะ อยากให้มาลองใช้นะคะ เพื่อที่ว่า ทุกคนจะได้ผลผลิตเพิ่ม แล้วก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็อยากให้ ทุกคนมีความสุขนะคะ ในปีใหม่นี้ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็สิ่งใดที่ คิดไว้ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปภายในสิ้นปีนี้นะคะ ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ในปี 2565 ขอบคุณค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา